วันนี้นะคะเราจะมาทำสเลอปี้นมหนองโพกันอีกแล้ว แต่รอบนี้เนี่ยเราจะใช้แบบว่าเขย่านะแก้วอันนี้นะคะ ก็จะมีน้ำแข็ง แล้วก็แก้วเปล่านะคะ แล้วก็นมหนองโพเราจะใช้รสเดิมนะกรรไกรอ่ะ stick แล้วก็เกลืออันนี้เราตวงมาแล้วนะหนึ่งทัพพี วิธีแรกเนี่ยก็คือเราจะเอาน้ำแข็งนะคะ เทไปนิดนึงก่อน ครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็เรามาทำนมหนองโพ ตัดเลย มัดให้แน่นๆเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อันนี้ใส่ลงไป เราก็จะใส่แบบว่าเกือบเต็มนะ ใส่เกลือ ปิดท้าย แล้วก็ปิด ชึบต้องมีช่องว่างให้เขย่าด้วยนะคะ แล้วก็เราเขย่าแบบนี้ไปเลยนะ เติมน้ำแข็งจึ๊บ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  อันนี้คือเราทำมาหกนาทีเต็มๆ เราก็จะมาเปิดมันแข็ง เออ อุ้ยอันนี้น่าจะ work กว่า อู้แข็งโป๊กเลย มาตัดกัน มันเป็น slurry ไอศครีม โอเคเราจะมาชิม ไอศครีมเลยอ่ะ ไม่ใช่ สเลอปี้ละ ตัดออก ตัดออก ทำ สเลอปี้ยังไงให้มันเป็นไอศครีม อืม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากช่อง TikTok ให้ด้วยนะ ชื่อว่าพิชดาเจ็ดเก้านะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ตรงนี้เลย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย